สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวขิงคำอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวขิงคำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฒ่าพ่อเพิ่นไปตึกปลาได้ประมาณชั่วโมงกว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวขิงคำก็สิไปเอาแนวผักอันผักกะเพรานำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่หน้าลุงเนาะเพิ่นซื้อลุงไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวขิงคำสิเอาผักในผักมาหว่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันแก่แต่ถามเพิ่นพวมเพิ่นมาน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวขิงคำก็สิไปเอาในผักเลยแล้วก็ต่างไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ปลาบ่เนาะก่อนเฮาสิไปเบิ่งทับพ่ออยู่หนองปลาเดี๋ยวสาวขิงคำสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหมาน้อยก็เนาะถ่ายตั้งแต่โดนๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่มันออกใหม่ๆพุ่นน่ะเนาะแต่ตอนนี้เฮาก็ยังบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนี้กำลังขี้ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมาน้อยก็อยู่ใกล้ๆของอันทานพี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทานเถาพ่อเนาะที่เราเฮ็ดไว้แต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยท่านได้ขายเนาะ ว้าย มันฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องมันเลยไปนอนอยู่ดินทรายหมุนเข้าไปในอัน ทานพุ่นนะ ยังบ่ทันได้เกลือเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ให้กินข้าวเนาะเฮ้ย ยายๆๆๆ ยังบ่ทันได้มีชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่าแม่มันเนาะพ่อแม่พี่น้องมันอยากออกมากินนมเนาะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ย่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันอยากกินนมเนาะ <laughs> ยังบ่ทันได้มีชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนั้นก็นอนอยู่อัน ในอันดูพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอนอยู่ในฮูเสยเนาะ <laughs> อันนี้ยังชื่อว่าได้ใดว่านี่เป็นตัวเทิกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตัวเทิกเบิดสองเลย <laughs> ตอนนั้นน่ะยังน้อยๆนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ใหญ่เลยเนาะนี่ ตอนนี้อานนท์นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าอานนท์ยังบ่นอนนี่เพิ่นสิบ่ให้จับเนาะเพราะว่าอันนี้น่ะเพิ่นว่าว่าเป็นหมาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนั้นนอนอย่างเดียวเลยตัวนั้น <laughs> ตัวนี้สงสัยหิวนมนะยังบ่ทันได้ให้กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้แล่นออกเลินเนาะอยู่บ้านเฮาก็ว่าถ้าหมาน้อยแล่นออกเลินจังให้กินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ้ย ไอ้จุ้มมไอ้จุ้มม มันอยากกินนมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่มันก็จักไปทางใดเนาะสงสัยไปน้ำเฒ่าพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนั้นนอนอย่างเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่สนใจหยังเลย เฮ้ ย ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດເດ້ນີ້ຮະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຊື່ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ຍັງບໍ່ທັນໄດ້มีຊື່เนาะ เกิดมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้มีชื่อ สมาชิกใหม่เฮาสองโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกลือข้าวก่อนสิตั้งชื่อให้พ่อแม่พี่น้อง หน้าสั่นๆ <laughs> หน้าสั่นๆ เด้อ <laughs> แม่มันน่ะเป็นสีแบบคืองูหลามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าลูกออกมาบัดเป็นสีนี่ <laughs> จับแต่คันแข้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเลย เข้าไปนอนหม่องเก่าเลยไป เป็นตัวเทิกเบิดสองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาก่อนเด้อ เดี๋ยวสิเอาน้ำต้มปลามาให้กินเด้อ อยู่นี่ท่า อยากออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งเฒ่าพ่ออยู่หนองพุ้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อานนท์ก็ยังบ่ทันได้ตื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ๊ย ตื่นกิโกะ อันนี้ก็เป็นต้นหมากม่วงใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็หมากมันก็บ่หลายปีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นท่อที่เห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หมากม่วงใหญ่เฮาก็ได้ เป็นบ่หลาย ปีกายนี่นะ เป็นหมากเดียว ปีกายนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีที่สองนี่ก็ถือว่าเป็นได้หลายหมากเนาะ ก็เป็นแค่เท่าที่เห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปีหน้าน่ะคิดหวังว่าจะเป็นหลายกว่านี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหมากม่วงใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้านเฮาฮ้องว่าหมากม่วงใหญ่เนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฒ่าพ่ออยู่หนองเนาะว่าสิได้ปลาบ่เนาะ ไปเบิ่งกันเลย เฮาก็มาฮอดเถียงเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเถียงของอันเจ้าของหนองเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าลุงไม้แหละเนาะ เฮาก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็เตรียมโตสิไปถามเบิ่งเฒ่าพ่อเนาะ เพิ่นกำลังตึกปลาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักได้บ่ได้เนาะ คือสะม้อยสะมีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อันนี้ก็ไปเบิ่ง แวะไปเบิ่งในผักอันกะเพราก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามีบ่เนาะ เฮาจั่งสิลงไปเบิ่งปลานำเพิ่น อันนี้ก็เป็นต้นผักกะเพราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยัง ก็ถือว่ายังแก่บ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง แก่เป็นบางดอกเนาะแบบนี้เนาะ สาวกินคำก็สิมาหาเลือกเอาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกมันเป็นแบบนี้เฮาจั่งสิเอา แต่ว่าเดี๋ยวสาวกินคำสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งเฒ่าพ่อก่อนเนาะว่าเพิ่นได้ปลาบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าคนลงปลานี่สิหนาวบ่เนาะ สบายดี ได้บ่ ได้อยู่บ่ <laughs> หมานอยู่บ่ โอ้ ພຸ້ນນະພໍ່แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ลุงเพิ่นกำลังไล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้จักโตแล้วนี่ โอ้ ปลาอยู่แยงพุ้นบ่ บ่ เดี๋ยวสาวขิงคำสิพาไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นได้ปลาหยังนำแน่เนาะ นี่ก็เป็นหนองของลุงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นอยู่ใกล้ๆ กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมันก็ใกล้สิบกแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยเริ่มตึกปลา บ่มีแนวกินพร้อมแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิย่างโค้งไปพู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่น่าสิบ่เลิกเนาะ นี่เฮาสิลุยน้ำไป ພຸ້นนะ เพิ่นดึกปลาขึ้นมาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ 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 กำลังว่าสิย่างไปนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าเลิกหรือบ่เนาะ ก็ลุยน้ำไปเลย <laughs> ลัดไปเลยพ่อแม่พี่น้อง อึ๊บ ยังบ่ได้ปิ้งจักโตบ่ <laughs> ย่อเบิ่งอยู่ได้จักโตแล้ว ได้หยัง ได้ปลาหยังนำแน่ โอ้ โอ้ ก็หลายโตเติบ มีปลาค่อเนาะ ปลาค่อ ปลาขาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายโตเติบแล้วเนาะ ก็คือว่าแหละ มาหลาย มาเหิงเติบแล้วเนาะ <laughs> มาจนลืมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นพากันตึกปลา พอดีห้าคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลมพัดลมตีเนาะ ปลาตี
มีมองนำพร้อมบ่
เออมีมองพร้อม
มองขาด
เออมองขาด แต่ว่ามันบ่อยากถึกว่ะ ปลาถึกก็เปื่อยไปเลย
<laughs> มองก็อยากขาดว่าติ
เออแหก็การใช้ตดใช้กับบ่มา
<laughs>
บ่ดี
ใกล้สิเที่ยงแล้วนี่ยังบ่ได้นั่นบ่
เออ
เขาอยากคล่องเลย
เขาอยากท้อง <laughs> ท้องอยากเข้า
เอ้าห้องกันแบบนี้นี่ โอ้
น้องเพิ่นก็กว้างเติบเนาะเพิ่นพี่น้อง ฮอดยามฝนน่ะน้ำผู้หลีเพียงอันบา ผายพุ่นแหละเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำมันก็เริ่มดันนะเพิ่นพี่น้องเอ้ยฮอดยามฝนนะคือแถวป่าน้ำมันนี่นะท่วมหมดเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอฮอดยามฝนอีดีก็แถวนี้ก็ท่วมหมดเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ยปลาอยู่ในน้ำอันนี้ปลาก็มาซ่นอยู่ในนี่เนาะปลาคอปลา อันขาวปลาหยังนะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอพี่น้องได้เบิ่งนำสิ
<laughs> ได้ปลาคอตัวใหญ่ๆนี่กว่าเนาะ
ตัวใหญ่ก็เต้นความไปเฮาแฟนนี่
เต้นควมไปซื่อๆ โอ้ นี่ก็เป็นลุงเนาะเพื่อนพี่น้องเป็นเจ้าของหนองเนาะ
จ้ะ
ลุงไม้เพื่อนพี่น้องเอ้ย นี่เรากำลังเอาปลาขึ้นมาโชว์ <laughs> ปลาหลายๆตัวเติบอยู่เด้เนาะหนองกว้างกว้างก็ยังได้อยู่ นะเพื่อนพี่น้อง นะ อ๋อหลายตัวเติบบ่ได้มีปลาดุกบ่นี่ ของใครอยู่สายันปักมือเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ลูกหมูมันยังบ่เห็นจัก
โอ้มีปลานิลเนาะแล้วก็ปลาอีหยังนี่ปลาเกล็ดใหญ่ๆนี่
ปลา ปะ
โอ้นี่เพิ่นฮ้องปลาปากบ่
ปลาปะอยู่พุ่นปลาตะเพียน
กับปลาคอเนาะเพื่อนพี่น้องเอออยู่ไทยเพิ่นฮ้องปลาตะเพียนบ่ อ๋ออยู่ไทยเพิ่นฮ้องปลาตะเพียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้พากันเลิกบ่บัดนี้นะ
ปลาพัก
โอ้
ปลากลาง
เพิ่นก็สิเอาไปขังไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขวมไปคือเก่า <laughs> เฮาสิเอาเมื่อไปเอาในผักกะเพราเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขวมน้ำไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ปากปิ้งเอาต้มเป็นกินนะ
ลุงก็กำลังสิเอาปลาเมื่อให้สาวกินข้ามเฮ็ดกินตอนเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาคอต้มเอาเนาะปลาคอปลาอันปลานั่นอันปลาอันขาวๆนะปิ้งเอาเนาะ
ปิ้งเอาพวกปลา คอปลากลมต้มเอา
ปลากลมต้มเอาเนาะ
จะกิน
แกงบ่แกงหรือต้ม
แกงก็ได้ไม่ได้ก็ได้
ปีนี้บ่รูดบ่ลุง
บ่
ตึกกินเอาแล้วพ่อว่าติ
โย
<laughs> บ่ได้ปล่อยปลาบ่ปีนี้
ปล่อยนะ
ปล่อยอยู่บ่
พ่อตัวนี้ปลาซื้อมาใส่ให้
โอ้
นี่ปิ้งแล้วปลาเอ๊ะ
อ๋ออันพวกปลานิ่นน่ะปิ้งเนาะ
อืม
<laughs> ถกเงือคักอีดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> พอดีได้ไทยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ลุงเพิ่นก็ให้สาวกินข้าวเมื่อเฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเที่ยงแล้วเนาะ เฮ็ดกินแล้วก็เดี๋ยวสิมาเอิ้นเด้อ เฮ็ดกินแล้วเดี๋ยวสิมาเอิ้น เฮาก็สิเมื่อเฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาเอิ้นเพิ่นเมื่อกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วเนาะ เฮาก็สิไปเอา ดอกใบกะเพราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกใบกะเพรา เมื่อไว้ก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็เป็นดอกแก่บ่ได้เนาะแต่ว่าเฮาก็สิเด็ดเอาเฮาได้มาเอาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาเล็มๆเอาเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกกะเพราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวกินข้ามสิเอาเมื่อไว้เฮ็ดแนวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเมื่อปลูกเนาะ เฮาก็สิเอาเมื่อ แล้วก็เมื่อย่องเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเล็มเอาเนาะเฮา อันนี้ก็เป็นทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง รถไถเพิ่นแก่ไม้วิกไปขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้งามงามเนาะเป็นไม้วิกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นแก่เอาไปขายอยู่เซโนเฮาพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้ปลาเมื่อเฮ็ดกินตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องย่างมาตอนแรกว่าสิเอาแค่แนวผักกะเพราเนาะแต่ว่ามาแล้วก็ได้ปลาเมื่อเฮ็ดกินตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นเดือน4แล้วเนาะเดือน4วันที่ แต่ก็เป็นเดือน5ลาวเฮาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็แดดแดดยังอีกบ่กี่มื้อก็ ฮอดสงกรานต์แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาก็คือสิบ่ได้ลิ้นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเพิ่นบ่ให้ดิ้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้แต่รดน้ำสรงน้ำพระเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ให้เลิกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ให้ดิ้นน้ำเนาะ ปีนี้ก็คือสิบ่ได้ดิ้นสงกรานต์อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกินข้ามกาตอนแรกย่างไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ปลาหน่อยปลาดายซำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอไปฮอดแล้วเพิ่นก็ให้เอาปลามาเฮ็ด กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวกินข้ามก็สิขอโตวไปเฮ็ดกินก่อนไปต้มปลาก่อนเนาะยันมาเพิ่นฟ้าวกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นให้กำลังใจให้สาวกินข้ามเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวกินข้ามก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี